สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิลาวัณย์ โพธิ์ทอง ประธานหลักสูตรมหาบัณฑิตสาขาวิชานวัตกรทางการศึกษา วิทยาลัยการศึกษามหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ หลักสูตรนี้ก็เรียนเกี่ยวกับรายวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยจะไปเป็นนวัตกรทางการศึกษาต่อไปในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นรายวิชาที่เราจะเปิดเนี่ยจะเป็นรายวิชาที่เตรียมความพร้อมนะคะ ก็คือในแต่ละเทอมเนี่ยเราจะมีระดับของการที่จะเสริมสมรรถนะให้กับผู้เรียนนะคะ รายวิชาที่เรา เปิดเนี่ยค่ะก็จะเป็นรายวิชาใหม่ที่ตอบสนองต่อนโยบาย แล้วก็ทิศทางในการบริหารของประเทศนะคะ ก็อย่างเช่น วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วิชาเกี่ยวกับสเต็มศึกษาเนี่ยเราก็มีเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็น มีบทบาทเป็นตัวหนึ่งของสเต็มเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย ในอนาคตเนี่ยค่ะ ก็จะเน้นไปในเรื่องของการบูรณาการเกี่ยวกับ ข้ามศาสตร์เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวที่เด่นและเป็นตัวหนึ่งในตัวสำคัญในการจัดการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เราก็จะเรียนกัน 2 ปีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับความใส่ใจความสามารถของนิสิตเองนะคะในการที่จะติดต่อหรือว่าจะทำวิจัยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้ก็คือถ้าตามหลักสูตรเนี่ยคือ 2 ปีนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของผู้เข้าศึกษาต่อในหลักสูตรนี้นะคะ เรารับนิสิตที่จบปริญญาตรีในทุกสาขาวิชาแล้วก็จากทุกคณะด้วยนะคะ ตรงนี้คือไม่ต้องห่วงเพราะว่าในหลักสูตรของเราเนี่ยค่ะก็จะมีการเตรียมพื้นฐานนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าในแต่ละเทอมเนี่ยเราจะมีรายวิชาที่จะช่วยส่งเสริมหรือว่าไต่ระดับนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเป็นนวัตกรทางการศึกษาเนี่ยต่อไปในอนาคตได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรายินดีต้อนรับทุกคนนะคะที่จบจากคณะต่างๆด้วย แต่ต้องสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีค่ะ คือเป็นหลักสูตรที่คิดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อ นโยบายแล้วก็ทิศทางในการพัฒนาประเทศที่เน้นในเรื่องของ การพัฒนา บุคลากรทางด้านวิจัยทางด้านนวัตกรรม พวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นหลักสูตรเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทันสมัยนะคะ แล้วก็ แทบจะไม่มีที่ไหนเปิดมาก่อนนะคะ หลักสูตรของเราคือจากเดิมมันต่อยอดมาจากหลักสูตรทางด้าน สาขาวิชาเทคโนโลยี สาขาวิชาเทคโนโลยีทางการศึกษา สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาพวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับสร้างบุคลากรให้เป็น user แต่ของเราเนี่ยจะเป็นการต่อยอดเราจะเปลี่ยนผู้เรียนให้เป็นผู้สร้างนวัตกรรมแทนนะคะเพราะฉะนั้นหลักสูตรของเราเลยมีความโดดเด่น และเราก็พูดได้เต็มปากเนาะว่าหลักสูตรเราเนี่ยเป็นหนึ่งเป็นแห่งเดียวในภาคเหนือนะคะเพราะฉะนั้นก็ มีความน่าสนใจนะคะแล้วก็อยากที่จะเชิญชวนเพราะว่าทางกระทรวงศึกษาธิการเนาะก็ได้มีการ ปรับโยกกลุ่มสาระการเรียนรู้เทคโนโลยีเนี่ยค่ะให้ไปรวมอยู่กับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นตรงนี้ประเทศก็ยังขาดแคลนบุคลากรทางด้านนี้อยู่นั้นหลักสูตรของเราเนี่ยก็จะตอบสนองต่อการพัฒนาบุคลากรในด้านนี้นะคะ ความโดดเด่นของหลักสูตรอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือหลักสูตรของเราก็ได้ ผ่านการคัดเลือกนะคะให้เป็นหลักสูตร การผลิตครูในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะคะในระดับปริญญาโททางการสอนนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนทุนครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะเข้าศึกษาต่อใน หลักสูตรของเราได้ค่ะ ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของหลักสูตรของเราก็คือหลักสูตรของเราเนี่ยจะเป็นหลักสูตรแบบ transdisciplinary นะคะก็คือเป็นการหลอมรวมในระดับศาสตร์เข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะมีคณาจารย์ที่มาจากหลากหลายคณะนะคะเช่นจากวิทยาลัยการศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญจากหลายสาขาเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นิสิตสามารถที่จะใช้ความรู้ในหลากหลายศาสตร์เนี่ยหลอมรวมกันในการแก้ไขปัญหาได้นะคะแล้วคณาจารย์ในผู้รับผิดชอบในแต่ละ รายวิชาเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติและความเชี่ยวชาญที่ตรงตามหลักสูตรทุกประการค่ะ ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนเนาะทุกคนที่สนใจในหลักสูตรนี้ซึ่งเป็นหลักสูตรใหม่จริงๆแล้วก็เป็นหลักสูตรที่เกิดมาเพื่อยุคนี้เลยนะคะเป็นหลักสูตรที่ ตอบสนองต่อนโยบายและทิศทางของประเทศนะคะเพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นและความสำคัญในอนาคตที่นิสิตจะสามารถที่จะเอาไปต่อยอดในชีวิตการทำงานรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่าเข้าไปที่ในเว็บไซต์ของวิทยาลัยการศึกษาได้นะคะก็อยากให้มาร่วมเรียนรู้กันเพราะว่าหลักสูตรที่ดีๆและทันสมัยแบบนี้ก็ไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาบ่อยๆนักนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้มาเรียนกันนะคะ